ดู โอ้โห
เจ้า ปลาไชมอนกุ้ง
นี่กุ้ง โอ้โห
โอ้โห ไม่ได้เตรียมตีกับ
โอ้โห มีแหงเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้มาเจอกันที่นี่กระท่อมปลายนานะครับ หรือว่าครัวป่ากล้วยของเรานะ ดูผมอุ้มมา วันนี้เป็นของที่พ่ออยากกินนะ แต่ไม่รู้ว่าพ่อจะชอบหรือเปล่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ว่าข้างในมีอะไรก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปหาพ่อกันก่อนครับไปตามมาตามมา บรรยากาศดีมากคุณผู้ชมลมพัดเย็นสบายมากเลยอะตรงเนี้ยพ่อจะชอบมานั่งแบบดูนาดูอะไรอะบรรยากาศดีมากคุณผู้ชม พ่อมีไหนเนี่ยพ่อ ตามมาตามมาตามมา
ไปไม่เป็นร่างอ่ะอร่อยนะ
ขอไม่รู้ต้องรอให้พ่อชิมก่อนนะ
อย่างนี้
อร่อยไม่อร่อยไม่รู้นะ
เนี่ย
แล้วพ่อทำอะไรเนี่ย
ลอง เนี่ย
ครับ
อย่างนี้ผักกาดนะผักกาด ก็มานี่ ผูกข้างยาวแล้วก็มาผูก ขึ้นไปให้ล่ะ
อ๋อดูบรรยากาศดิ
ตรงนี้
ทุ่งนา
ยอดนี่
ลมพัดดูใบกล้วยดูใบกล้วย ใบกล้วยลมพัดอ่ะโอ้เย็นสบายเฮ้ยพอดีเลยพ่อวันนี้พ่อทำงานเหนื่อยๆไม่ต้องทำอาหารอันนี้พร้อมกินเลย
ไหน ห้องกินเลยเหรอ
พร้อมกินเลย
ได้
อันนี้พ่อเสร็จยังอ่ะ
วัด เสียละ
เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวค่อยมาปลูกเนาะ
เดี๋ยวผูก
งั้นเดี๋ยวเราไปเปิดดูกันว่าในกล่องมีอะไรนะคุณผู้ชม
ไป เรา
พ่อเราแกะข้างบนหรือข้างล่างดี
ข้างบนกะ
ข้างบนเนาะ
ข้างบนหมดละ
เอาเลยพ่อไปนำไปเลย มาคุณผู้ชม
บนเลยกัน
มาดูวิวข้างบนนะวิวดีมากตั้งแต่มีครัวป่ากล้วยกระท่อมปลายนาเนี่ย
นั่นมัน
พ่อไม่ค่อยไปนอนป่าไผ่นะนอนที่นี่เป็นส่วนใหญ่
ผมเก็บผ้าเก็บคน
โอ้ โห ขึ้นมาขึ้นมา
เก็บเลย
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูวิวก่อนนะ นี่ดูวิวก่อน วิวสวยงามมากโอ้โหดูใบกล้วยมาถึงบนกระท่อมเลยอันนี้ยังแข็งแรงอยู่นะพ่อเนาะ
เดี๋ยวนี้ก็ไม่เป็นไร
นั่งให้ดู โอ้ ดูเมฆดูเมฆหมอกขึ้นจริงๆถ้าเกิดว่าตอนเช้าบรรยากาศดีๆจะเห็นเขาชัดมากนะครับบรรยากาศสุดยอดดู ลมมานี่อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะอะไรไม่เก็บนะ
เนี่ย ทำไมไม่เก็บที่นอนเลย
คนเดียวอ่ะเก็บง่ายลูกเอาเนี่ย
โอ้ เอาพ่อนอนข้างนอกงี้เหรอ
นอกนี่
เชฟป่าไผ่เชฟป่าไผ่เก็บที่นอนแล้วครับ
ข้าวไว้ เก็บเรื่องนี้
อยู่คนเดียวเหรอไม่เก็บ
อยู่คนเดียวนอนนอกนะ เก็บผักเก็บโผล่หน่อยเนาะ
โอ้ยดูสะอาดขึ้นเลยพ่อ
นี่ขาละทำนี้นะ โอ้อย่างนี้นะกล่องนี่เจ๊เนาะ
อุ้ยไม่ต้องแกะพ่อ
ฮะ
เทได้เลย
เจ๊เลยเหรอเฮ้
เทเลยเทเลย
เอ้ย
ค่อยๆค่อยๆนี่ดู โอ้โห
เจ้า
อะไรล่ะครับ
อย่างนี้ ที่ไหนนี่
พ่อดูพ่อดูพ่อรู้ไหม
โอ้ปลาไชมอนกุ้งโอ้
ที่พ่อเคยอยากกินไง
แน่น
แต่ยังไม่เคยพ่อยังไม่เคยได้กินนะพ่อจำชื่อได้ไหมที่พ่ออยากกินตอนนั้นน่ะ
เนี่ย ที่ว่าอ๋อโคเรลวง แน่น
จำได้จำได้
โคเรลวง
เนี่ยครับโคเรียด้องนะครับเอาพ่อต้องพูดชัดๆนะโคเรียดอง
โอ โคเรลวง
ก็เลย
ขอโทษขอโทษ
ตอนนี้เขามีสูตรใหม่ด้วยนะ
โอ้ชุดใหม่กันนี่
เห็นไหมพอดูความแตกต่างอันนี้คือแบบดั้งเดิม อันนี้คือสูตรใหม่เป็นแบบแซลมอนซอสเผ็ดเกาหลี
เนี่ย
นี่เป็นซอสเผ็ดเกาหลีเนี่ยแบบดูสีจัดจ้านเนี่ยเพิ่งเปิดตัวใหม่ๆนี่เอง
ชุดใหม่ ลอง ไล่ไหลนั่นน่ะ นี่เหรอ ลองจิ้มดู
แล้วอันนี้เป็นสูตรดั้งเดิมใครที่ชอบกินนะแล้วก็ยังไม่เคยกินสูตรใหม่ต้องลองสั่งในสูตรใหม่แต่พ่อเดี๋ยวเราชิมดู
ขอลองจิ้มก่อน
นี่วันนี้จัดเต็มเลยพ่ออันนี้เป็นหอย
โอ้นี่หอยกะ
กินไหม
หอยนี่ผมกิน
พ่อไม่กล้ากินหอยเดี๋ยวผมกินอันนี้ก็เป็นหอยเหมือนกันอันนี้เขาเรียกหอยเชลล์
อ๋อ
บอกไว้ก่อนว่าสูตรใหม่เนี่ยก็จะเป็นแบบหัวเห็ดอย่างนี้
แน่นอนแน่นอนชุดใหม่เนาะ
ครับเขาปรับปรุงกล่องใหม่เลยเป็นสูตรใหม่เป็นหัว้เห็ดเนี่ยฝามันจะเหมือนเห็ดเห็นไหม
โอ แม่น
อันนี้เป็นแบบดั้งเดิม
เหมือนเดิม
ซอสเผ็ดเกาหลีเนี่ยพ่อเขาปรับปรุงดัดแปลงมาจากซอสเผ็ดเกาหลีแท้ๆเลยสูตรดั้งเดิมของเกาหลีเลย มาเดี๋ยวแกะกันเลยครับผมโอ้นี่พ่อเทไปแล้วแซลมอนครับ
แซลมอน
โอ้ยดูคุณผู้ชมสีอ่ะ
โอ
อันนี้เป็นสูตรใหม่จากโคเรียดองนะครับอ่ะ
้ โคเลยเหรอ
ต่อไปอะไรพ่อ
กุ้ง
เอาเลยเลย
นี่กุ้งนะครับโอ้โถ
โอ้โห
โถโถ
กุ้งก็แบบเน้นๆเหมือนกันอันนี้เป็นหอยนางรมดองในซอสนะครับนี่โอ้โห
อ๋อโถหอยตัวใหญ่ขนาดเลย
อันนี้เป็นสูตรใหม่เนาะแบบซอสเผ็ดเกาหลีนะแต่เนี่ยนี่ดั้งเดิมอันนี้เป็นซีอิ๊วเกาหลีโอ้โหอันนี้สีจะแตกต่างกันเลยนะ
แตกต่างกันด้วยอ่ะ
อันนี้ดูจัดจ้านเลยนะเนี่ย เดี๋ยวลองชิมดูครับอันนี้เป็นหอยเชลล์
ให้ก็หอยกะ
นี่หอยเชลล์เห็นไหมอันนี้เป็นซีอิ๊วเกาหลีครับ ดั้งเดิมเป็นแบบซีอิ๊วเกาหลีนะครับนี่ อันนี้ดูอันนี้สีเข้มข้นเลยนะสูตรใหม่เนี่ยดูเข้มข้นมากกินน้ำลายนะครับมีข้าวนะครับมีสาหร่ายแล้วก็มีน้ำจิ้มก็จะมีแบบ
ฉี่มันแตกต่างกันไหม
สามรสแบบสีเขียวกับสีแดงนะ
เอากลิ่นหอมขนาดละเอาเลย
อ่ะจัดเลยพ่อเดี๋ยวให้พ่อชิมก่อนนะ
เอาเลยดิฮะนี
สูตรใหม่เลยเหรอ
่สูตรใหม่ละ
เฮ้ยโอ้ยจัดแซลมอนเลยโอ้ยชิ้นใหญ่เลยพ่อ
นี่ครับ เอาครับแซลมอนก่อน
เป็นไงครับ
อี้ก่าเหมาะขนาด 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 สุดยอดเลยฮะ นุ่ม
นุ่มมาก
มัน หวานนิดหน่อยนะเผ็ดกำลังดีอะ
เผ็ดกำลังดี
จับเลยโอ้โหเอานี่ก่อนผมไปกุ้งไหมนี่นะครับกุ้งครับ
เด็ดกุ้ง กุ้งตัวเลยโอ้โห
เหมาะขนาดละ
หมด นี่ต่อไปครับพ่อกินกุ้งกับแซลมอนหอยครับ
ให้ผมกิน
หอยไปกินอ่ะไปกินด้วยดีกว่าขอลองดั้งเดิมก่อนอันนี้แบบดั้งเดิมพ่อกินเลยเอาเลยครับ
ท่อ
มันกรึบๆเลยหอม
เหมาะ
หอมแล้วก็หวานนะพ่อ น้ำจิ้ม
<laughs>
เป็นไงดั้งเดิมกับ สูตรใหม่ ต่างกันไหมพ่อ
ต่างกันหน่อยเนี่ยความนี้เข้มข้นนะเนี่ยนะ
อ๋อเข้มข้นกลมกล่อม
นี่นะ เนี่ย นี่เข้มข้นกว่านี่ ท่อ
แซลมอนอ่ะนุ่มมาก มันหอมเนาะมันกลิ่นแซลมอนหอมๆแบบขอลองแบบ สูตรใหม่ครับดูสีดิคุณผู้ชม สีดูจัดจ้านมากเลย รสชาติคนละอย่างเลยนะ
คนละอย่าง
เนาะอันนี้มันจะหอมซอสเกาหลีอะพ่อ ครับมีความเผ็ดหน่อยๆเผ็ดกำลังดี
ๆนี่ก็อร่อยอยู่นะ
แต่เผ็ดปลายลิ้นนะ
เนี่ย
มันอร่อยคนละแบบจริง
แบบ
เมื่อกี้พ่อบอกว่าไม่ค่อยเผ็ดซีดแล้วอ่ะ <laughs> จัดจ้านดีครับ
นี่นะครับ
ดูชิ้นดิ
ฮะ
<laughs> อันนี้หอยเชลล์ครับจัดครับผม หอยเชลล์นุ่มมาก ไม่ได้พ่อไม่กินอยากให้พ่อกิน อร่อย
สูตรเก่ากับสูตรใหม่แล้วสูตรนี้ก็สูตรเดิมก็อร่อยเนอะสูตรใหม่เนี่ยนะเข้มข้นกันหน่อย
อ๋อเข้มข้นกว่านะแล้วชอบไหนพ่อสองสูตรเนี่ย
ก็ชอบนั่นนะสูตรใหม่เนี่ยนะ
สูตรใหม่เหรอโอ้
นี่ ถ้า
หอยนางรม เน้น
นี่นะครับปลาไซมอนนะครับ
มีความเป็นซอสเกาหลีครับหอมมาก
หวาน
อันนี้เป็นสูตรใหม่จาก โคเรียลองเลยสูตรใหม่เขาเลยทำออกใหม่เลยว่า
หมดเลยเนี่ย
ใครที่เคยกินสูตรเดิมนะครับแล้วชอบนะต้องลองสูตรใหม่
ลองสูตรใหม่ก่อน
ลองเลย อร่อยครับ มันหอม มันจิ้มมิ้นด้วย น้ำจิ้มแดงลองชิมดู โอ้
นี่นะครับปอท่อ
จิ้มสามรสแบบแดงครับ
ขนาดนี้นี่นะครับท่อ
อันนี้หอยเชลล์ดูชิ้นนี่ตัวใหญ่เลย นุ่ม
น้ำจิ้มนี่ นี่ครับท่อ อร่อยสุดยอดเลยนะ หมดเลยนะ กรึบอยู่เนี่ยกุ้งนะ
เนื้อหวานแล้วหอมซอส เนาะ
เนี่ย
ห่ออย่างนี้ก็ได้นะพ่อ จะกินแบบห่อก็ได้นะ เนี่ย พ่อลองห่อดู
มาเลย
ห่อแซลมอนนี่ ห่อนะครับกินกับสาหร่ายมีซอสหน่อยอ่ะ
ครับ นี่
เข้าไป แดงๆนี่ไม่ได้ว่าเผ็ดมากกินไม่ได้นะมันเผ็ดแบบนัว
ประเภท บอกบอก
กลมกล่อมอ่ะดูบรรยากาศเนาะดูทุ่งนาลมพัดเย็นสบาย
เข้า
มาแล้วโอ้โห
กุ้งนะครับ คือเป็นเนี่ย
พ่อชอบจริง
ส่วนมันหมดแล้วเนี่ยใช่ไหม
อ๋อ ผมว่าแล้ว
มาหน่อย
ติดใจตัวแดงครับแซลมอนดองซอสเผ็ดเกาหลีครับ หมดเลย คือพ่อเป็นคนชอบกินแซลมอนอยู่แล้วนะ
เข้า
แล้วก็มาเจอแบบดองอร่อยอร่อยเงี้ย
นี่ครับ
โอ้พ่อกินหมด
เรา
ผมกินประมาณสัก2 ชิ้นเองอะ โอ้กินเยอะงี้ แต่ถ้าเป็นปลาดิบจริงๆอย่างอื่นพ่อก็ไม่ค่อยชอบนะ
นั่น
แต่ถ้าเป็นปลาแซลมอนเนี่ยพ่อชอบ
นั่นไงมัน ลองมาเรียบร้อย
มันดองแล้วมันมีรสชาตินะพ่อเนาะมันมีรสชาติความกลมกล่อมอยู่ในนั้นน่ะแล้วมันมีกลิ่นพริกอะกลิ่นพริกอันเนี้ยคือกลิ่นซอสเกาหลี
ไม่กิน มันหอม มันหอมเลย
มันไม่เหมือนบ้านเรานะมันกลิ่นมันอะ
ไม่เหมือนหรอก
กลิ่นมันเป็นกลิ่นเอกลักษณ์ครับกลิ่นซอสเกาหลีเลยอะ
เนี่ย ถ้าปลาแซลมอนปลาดิบๆนะถ้ามากิน
มันก็อีกอย่างหนึ่ง
อย่างหนึ่ง
คนละอย่างครับ
อะไรมันมีกลิ่นหอมกลิ่นหอมชวดเนี่ยมันก็เหมาะได้เนอะ
ครับ
นี่ครับ
สะใจ เขาชอบตัวไหนมากที่สุด
นี่
เนี่ยชอบแซลมอนเหรอ
แซลมอน
มาแล้ว
นะครับปอทอ
โอ้ยคำใหญ่ๆยอด โอ้ตอนนี้ก็
ปอทอ
รอดูพ่อกินอย่างเดียวครับ เฮ้ยพ่อชอบจริง
เตรียมตีวันนี้ สุดยอดแล้ว
ต้องใช้เวลาหน่อยนะคลิปนี้พ่อจะกินให้หมดนะครับ
โอ้ พี่ไทยละนี่
ปิดท้ายแล้วเหรอ
พี่ไทยละ
มาแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายพ่อครับดูสีสันคุณผู้ชม
เธอ
นี่พ่อยังอ๋อกุ้งโอ้
กุ้ ง
ยังมีกุ้งอีกครับ สะใจ สะใจพ่อแล้วครับ
กุ้งอะไรสุดนี้เนี่ย
ก็ไม่ค่อยเยอะนะครับพ่อก็จะจัดหมดแล้วครับนี่
ไม่ปิดท้ายครับ
<laughs> เอาปิดท้ายแล้วเหรอ
ปิดท้ายละ
โอ้ยพ่อหมดแซลมอนไป1 กระปุกอ่ะคิดดูครับโอ้ยนี่ สีนี่เข้มข้นมากครับรสชาติก็เข้มข้นกลมกล่อมนะหอมซอสเกาหลีครับ
เข้มข้นเอาละครับ ปิดท้ายครับผม
มีแฮงมีแฮง
เหมาะ
<laughs> โอเคใครอยากลองชิมนะไปหาซื้อได้นะครับติดต่อได้ที่เพจข้อมูลเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับผมนี่แซลมอนซอสเผ็ดเกาหลีแบบดั้งเดิมก็จะเป็นนี่ครับซีอิ๊วเกาหลีนะครับอร่อยอร่อยคนละแบบครับผม
อร่อยอร่อย
ความอร่อยแตกต่างกันเลยนะครับ
ต่างกันหน่อย
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้กินกับด้วยโอ้โหกลมกล่อมมาก
อันนี้อันเก่าอันเดิมนะมีงาหน่อยกินมันเหมือนกัน
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะชอบนะครับ
แต่ชอบแต่พ่อชอบอันนี้เนาะ
พอชอบนี้ไม่ได้เตรียมตีกับ
โอ้โหมีแฮงเลยเดี๋ยวก็ไปทำผักอีกแล้วเนาะ
เดี๋ยวไปทำ
<laughs> แดดร้อนแดดร้อน
เดี๋ยวละ
โอเคผมวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้จัดเตรียมนะครับปอท่อของดีทั้งนั้นของอร่อยทั้งนั้นนะครับ
โอ้โห โคเรียดองนะครับ
เอาขอหน่อย
ฮะ
ขอหน่อย
เอาไหนปิดท้ายแล้วพ่อ
นี่กุ้ง
โอ้ยกินกุ้งเอาปิดท้ายกุ้งหนึ่งทีครับ
นี่ มันฮอตนะครับ เต็มที่วันนี้